สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กินได้อะไรกินเที่ยงดี วันนี้ทำผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่ใส่ไข่ใส่ผักธรรมดานี่แหละค่ะ นึกอยากจะกินก็เลยทำกินนะคะ เพราะว่าหมี่เส้นหมี่ยังเหลืออยู่นิดนึงนะคะ ก็เลยใส่ผัดใส่ผักนู่นนั่นนี่นะคะ มาดูกันน่าอร่อยไหมค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะนี่คือผัดหมี่นะคะ ที่ผัดเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะคะ ก็ใส่ถั่วงอกโน่นนั่นนี่เข้าไปใส่ไข่ด้วยค่ะ แล้วก็นะคะ อาจจะดูแฉะไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทำกินนะคะ ไม่ได้ทำเพื่อจะได้ให้ใคร หรือว่าเอาไปจำหน่ายที่ไหนนะคะ ไม่ได้เอาไปขายนะคะ ก็เลยผัดเอาไว้กินง่าย ๆ ค่ะ เป็นยังไงคะ ใครที่แวะมาทางนี้มากินข้าวด้วยกันก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะคะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆถ้าแวะผ่านมาทางนี้ก็แวะกินข้าวก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ